คลินิกนวัตบริบาล ระบบบริการพิเศษ Premium Care ภายใต้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทางเลือกใหม่สำหรับผู้รับบริการที่ต้องการความสะดวกรวดเร็ว ซึ่งปัจจุบันได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักคลินิกนวัตบริบาลให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ เผื่อใครที่สนใจจะได้ทราบเบื้องต้นก่อนได้เลยว่า ถ้าอยากมาใช้บริการจะต้องทำยังไงบ้าง คลินิกนวัตบริบาล ตั้งอยู่ที่บริเวณชั้น 1 และชั้น 4 อาคารนวัตบริบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งสามารถมาได้จากทางถนนอังรีดูนัง ประตูที่ 14 สะดวกสบายด้วยบริการที่จอดรถ Valet Parking และบริการ Shuttle Van รับส่งสำหรับผู้ที่จอดรถที่จามจุรีสแควร์ หรืออาคารสยามกิจ รถออกทุก 15 นาที บริเวณชั้น 1 จะมีจุดบริการเจาะเลือด ศูนย์เอ็กซเรย์ ได้แก่ เอ็กซเรย์ทั่วไป CT สแกน และ MRI รวมถึงมีคลินิกตรวจสุขภาพ เตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัดอย่างครบวงจร หรือที่เรียกว่า Pre-Admission One Stop Service และมีเตียงรองรับสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการ admit ในระบบบริการพิเศษผู้ป่วยใน นอกจากนี้ยังสะดวกสบายสำหรับผู้รับบริการรายใหม่ สามารถทำประวัติผู้ป่วยได้ที่นี่เลย เมื่อขึ้นไปที่ชั้น 4 จะพบกับคลินิกนวัตบริบาล ระบบบริการพิเศษ พร้อมให้บริการตรวจรักษาโรคเฉพาะทางหลากหลายรูปแบบ เช่น ตรวจอายุรกรรมเฉพาะโรค ศัลยกรรมทั่วไป และศัลยกรรมเฉพาะทาง ตรวจสุขภาพ ตรวจทางนรีเวช ฉีดวัคซีน
ที่นี่เราให้บริการแบบ one stop service เราเน้นเรื่องของการอำนวยความสะดวก การเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้น สามารถให้บริการด้วยความรวดเร็วตามเวลา เพราะเป็นระบบนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นค่ะ นอกเหนือจากผู้รับบริการจะได้รับการตรวจรักษาจากทีมอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาแล้ว เรายังมีทีมพยาบาลคอยดูแลให้คำแนะนำผู้ป่วย ในกลุ่มโรคเรื้อรังที่ต้องได้รับการดูแลต่อเนื่องที่บ้าน โดยพยาบาลที่มีทักษะและความรู้คอยให้คำแนะนำ การสอนสาธิต การฉีดยาอินซูลิน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคู่กับแผนการรักษาของแพทย์ และการดูแลต่อเนื่องที่บ้านให้กับญาติผู้ดูแลค่ะ ซึ่งในทีมพยาบาลเราเน้นการพยาบาลด้วยหัวใจบริการค่ะ เป็นที่พึ่งของผู้ป่วยด้านการพยาบาล โดยยึดหลักมาตรฐานวิชาชีพ สอดคล้องกับเจตจำนงของฝ่ายการพยาบาล โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีและความประทับใจในการมาใช้บริการค่ะ
คลินิกนวัตบริบาล เปิดให้บริการในเวลาราชการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ เรียกง่ายๆว่าเป็นคลินิกพิเศษที่เปิดในเวลาค่ะ ส่วนคลินิกพิเศษนอกเวลานั้นจะให้บริการในช่วงเย็น นอกเวลาราชการ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม และวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงช่วงเที่ยงค่ะ เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา ใครที่มาที่คลินิกนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าจะได้ตรวจกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แน่นอน อย่างที่บอกนะคะว่าคลินิกนวัตบริบาล เป็นคลินิกระบบบริการพิเศษ ที่ง่ายต่อการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ มีความรวดเร็ว ไม่แออัด พื้นที่นั่งรอสะอาด สะดวก สบายสำหรับสิทธิการรักษาพยาบาล คลินิกนวัตบริบาล รองรับสิทธิการรักษามากมาย ไม่ว่าจะเป็น ชำระเอง สิทธิสวัสดิการข้าราชการ สิทธิกรุงเทพมหานคร สิทธิองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกันสุขภาพเอกชน สิทธิต้นสังกัดอื่น ๆ ที่ทำคู่สัญญากับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจว่าจะใช้สิทธิ์ไหน สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้เลย สำหรับผู้ที่สนใจเข้าใช้บริการคลินิกนวัตบริบาล สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่ Call Center เบอร์ 02-256-5193 ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม และวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ รู้จักกันให้มากขึ้น บอกเล่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ